ฮายอาภาพรโพสต์เตือนแฟนๆอย่าหลงเชื่อหลังโดนตัดต่อคลิปเว็บพนัน เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2568 นะครับ กลายเป็นประเด็นเดือดร้อนแรงในโลกโซเชียลครับ เมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวระดับตำนานอย่างฮายอาภาพรสุดทนไม่ไหวแล้ว ออกมาเคลื่อนไหวครับ หลังเจอมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อหวั่นส่งผลกระทบเสียหาย โดยได้ตั้งสเตตัสผ่าน Facebook ฮายอาภาพรนครสวรรค์ระบุไว้ว่า ประกาศประกาศให้รู้ทั่วกัน เว็บพนันตัดต่อเก่ง มีทุกคลิป อย่าหลงเชื่อ ไม่เกี่ยวเด้อ อย่าหลงนะ พร้อมยังทิ้งท้ายสุดจี๊ดด้วยไว้ว่า ไอ้ชิบหาย เมื่อโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปครับ ก็ทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลครับ แตกตื่นว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมทั้งยังมีคอมเมนต์ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับฮายอาภาพรอย่างล้นหลามครับ พร้อมกันนี้ครับยังมีคอมเมนต์ที่เผยว่าเกือบหลงเชื่อ และยังเผยอีกว่าไม่เพียงแค่ฮายอาภาพรครับ ที่โดนแอบอ้างนำคลิปไปตัดต่อเว็บพนัน แต่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนอื่นๆครับในวงการบันเทิงก็โดน พร้อมเตือนภัยให้ระมัดระวังครับ เรียกว่าแม่ฮายอาภาพรครับ ยืนยันชัดเจนว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเว็บพนัน วอนแฟนคลับอย่าหลงเชื่อเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเด็ดขาดครับ